สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคนเหนือดวงรายวัน กับดิฉันอาจารย์เปี๊ยก เนตรศิวะ ประจำวันพุธที่ 7 กรกฎาคม 2564 อัคคีคอฟฟี่ ความเข้มข้นความเผ็ดร้อนที่คุณต้องลองค่ะ และไส้กรอก KLD ไส้กรอกสารพัดสไตล์สารพัดความอร่อยที่คุณต้องลอง สำหรับวันนี้แล้ว อดีตที่เราเคยทำดีมามากมาย มันจะส่งผลช่วยให้เราเจอความสำเร็จง่ายขึ้น อย่างน้อยง่ายต่อการตัดสินใจที่จะเดินต่อ หรือ คนที่เคยพูดว่าท้อและก็เหนื่อย ตอนนี้อาจารย์มองว่าเป็นช่วงเวลาที่เราสามารถเรียกทั้งต้นทั้งดอกคืนได้ สำหรับคนที่กำลังรอคอยผลของสิ่งที่เราทำ โดยเฉพาะยิ่งถ้าเราทำดี อย่าเพิ่งรีบค่ะ เพราะดอกไม้มันจะงามก็ตอนที่ดอกไม้มันเบ่งบาน เหมือนกับสาวงามที่ต้องพิถีพิถันสักนิดหนึ่ง แต่คุณจะไม่พลาดตรงนั้นเลยค่ะ เรามาดูสิคะว่าคนที่เกิด ใน 7 วันของวันนี้ จะเป็นอย่างไร สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ คุณได้ไพ่ปัตตนิ คุณได้ไพ่เทวี คุณได้ไพ่สัจจะ ปัตตนิเทวีสัจจะเป็นไพ่ของคนเกิดวันจันทร์ บ่งบอกถึงว่า ความละเอียดอ่อน ความพิถีพิถัน การจู้จี้จุกจิกในเรื่องราวหลายๆเรื่องราว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของ สัญญาของคู่ค้า คู่ครอง หรือคนที่เราร่วมทำการค้าด้วย อย่าลืมนะคะ สัจจะที่เราเคยให้ไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คุณอาจจะต้องกลับไปอ่านในเรื่องของสัญญา ในเรื่องของสิทธิผลประโยชน์ที่ทำหน้าที่ระหว่างกันให้ดี ตัวนี้ค่ะจะเป็นตัวช่วยได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ บางทีเราอาจจะละเลยข้อสัญญาบางส่วนที่เราเป็นฝ่ายได้เปรียบ กลับไปอ่านค่ะ อาจารย์เชื่อ คุณอาจจะได้ผลประโยชน์เพิ่มขึ้นจากการอ่านรีเช็ค กับสิ่งที่คุณทำหรือข้อสัญญาที่คุณได้ตกลง ทำงานมานานๆเหนื่อยๆบางทีมันก็ล้าแล้วก็ลืมกลับไปอ่านค่ะ อาจารย์เชื่อมั่น คุณอาจจะได้อะไรเพิ่มเติมนิดหน่อย ค่ะ คนที่เกิดวันอังคาร คุณได้ไพ่อธิษฐาน วาสนา และกัมมะ อธิษฐานวาสนากัมมะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แล้วบ่งบอกถึงว่าสิ่งใดก็ตามที่คุณเคยปรารถนา สิ่งใดก็ตามที่คุณเคยคิดที่จะทำหรือตั้งใจจะทำ ตอนนี้มันถึงเวลาแล้วค่ะ อย่างที่อาจารย์บอกแต่ต้นไงคะ ถึงเวลาที่คุณจะรอคอยและก็เก็บเกี่ยวสิ่งดีๆที่คุณเคยทำไว้ในอดีต วันจันทร์คุณได้สิทธิ์ตรงนั้นเลยทันทีค่ะ อย่าลังเลและก็อย่าช้าเพราะคุณกำลังจะได้ทั้งดอกและผลของความสำเร็จเร็วๆนี้ค่ะ เรามาดูนะคะวันถัดไปสำหรับคนที่เกิดวันพุธ คุณได้ไพ่อำนาจ คุณได้ไพ่มรณะ คุณได้ไพ่กระดุมพระ อำนาจมรณะกระดุมพระ บ่งบอกถึง หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่คุณตั้งใจทำมาในอดีต ลดเพลาๆลงสักนิดหนึ่งเพราะแลดูเหมือนสุขภาพร่างกายคุณจะไม่เอื้ออำนวยแล้วถ้าเกิดคุณยังละเลยมากกว่านี้มันจะส่งผลให้เงินที่คุณหาได้อาจจะต้องกลับมาจ่ายเป็นค่ารักษาพยาบาลซึ่งแลดูเหมือนมันไม่คุ้มเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกกับผลเช่นกันจากการที่คุณละเลยตัวเองแล้วคุณโหมแต่ทำงานโดยไม่รักษา balance ของชีวิต แล้วพบกันวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ในเบรกหน้าค่ะวันนี้อาจารย์ขอไปกินกาแฟก่อน
ไส้กรอก เคแอลดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้น เผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 081 444 9565
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
หลังจากอิ่มท้องแล้วแล้วก็ได้ทานกาแฟ เติม ความเฟรชของ ชีวิตละ นะคะเรามาดูอาจารย์มีพลังพอที่จะมาดูสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์ เรามาดูกันต่อเลยนะคะคนที่เกิดวันพฤหัสคุณจะได้ไพ่อะไรกันบ้าง ใบแรกค่ะคุณได้ทลิตโทใบที่2ทานและใบที่3ตนุทลิตโททานตนุมันหมายถึงว่าคนที่เกิดวันพฤหัส คุณอาจจะต้องเป็นผู้ให้ นะคะคุณอาจจะต้องมีการเสียสละหรืออุทิศตัว ในบางเรื่อง ใครๆก็ทำแทนคุณไม่ได้ เพราะสิ่งนั้นมันจะต้องบังเกิดจากตัวคุณและบังเกิดจากใจและก็ความตั้งใจที่คุณต้องเป็นผู้พร้อมที่จะให้เท่านั้นค่ะ เรามาดูว่าคนเกิดวันศุกร์คุณได้ไพ่อะไร ใบแรกได้วิริยะ เพชฌฆาต และอุตสาหะ วิริยะเพชฌฆาตอุตสาหะ ทำให้รู้ว่าคนที่เกิดวันศุกร์ จากอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะต้องตัดสินใจอะไรที่เรียกว่าเป็นปัญหาเฉพาะหน้าอะไรที่เรียกว่าเป็นปัญหาใหญ่ๆตลอดเวลาที่ผ่านมาเหนื่อยค่ะ เรียกว่าอะไรอะไรก็เรา คุณรู้ไหมคะในตำแหน่งนี้ไม่มีใครทำแทนคุณได้เพราะคุณคือเฮด คุณคือผู้นำ คุณคือคนที่ต้องลงมือทำ แต่มันกลับส่งผลอะไรรู้ไหมคะ คุณมีโอกาสได้เซ็นสัญญาค่ะ มีการเดินทางไปเซ็นสัญญาหรือมีการเดินทางไปเปิดธุรกิจตัวใหม่หรือไปเปิดแฟรนไชส์หรือสาขาใหม่ เห็นไหมคะความอดทนที่ผ่านมาวันนี้ คุณได้เก็บเกี่ยวมาแล้วค่ะ เรามาดูของคนเกิดวันเสาร์ว่าคุณจะได้ไพ่อะไร คนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่เทสตรี วิบัติ และก็อริ เทสตรีวิบัติอริ มันบอกถึงว่า คนเกิดวันเสาร์ ในการปรับตัวที่ผ่านมาคุณปรับปรุงตัวเองเยอะแยะมากมายก่ายกองปรับแม้กระทั่งกลยุทธ์ในการค้ากลยุทธ์ในการทำงานหรือแม้กระทั่งการหารายได้พิเศษเสริมเพิ่มเติม ตอนนี้เป็นการบ่งบอกมาว่าสิ่งที่คุณต้องระวังเพิ่มขึ้นหรือปรับปรุงเพิ่มขึ้นคือ การลด ค่าใช้จ่ายที่มันเกินความจำเป็นและคุณจะรู้ทันทีเลยว่า กำไรที่มันได้ไม่เข้าเป้างานที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ เป็นเพียงแค่เส้นผมบังภูเขาเท่านั้นอริตัวนี้เรียกว่าคุณก้าวพลาด ก้าวผ่านก้าวข้ามได้ง่ายดาย เพียงแต่นิดเดียวค่ะสนใจกับมันนิดหนึ่งกลับไปรีเช็คงดทำในสิ่งที่ไม่ควรทำจ่ายเงินให้น้อยลงในสิ่งที่ไม่ควรจะเสีย แล้วคุณจะรู้ว่าเงินที่คุณประหยัดตรงนั้นมันทำให้เกิดเงินก้อนใหญ่ได้ขนาดไหน วันสุดท้ายของวันนี้คือคนที่เกิดวันอาทิตย์คุณได้ไพ่ กรุ วิชา ภูมิปาโล กรุวิชา ภูมิปาโลบ่งบอกถึงคนที่เกิดวันอาทิตย์ คุณเป็นคนที่มีความสามารถ มีประสบการณ์เป็นกูรูที่รอบรู้ แต่คุณ เก็บมันไว้ในตัว เพื่ออะไรคะ มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรเลยแต่ประโยชน์ตรงนั้น ถ้าคุณนำออกมาใช้ ให้กับ คนรอบข้าง คุณสามารถเอาความรู้ความสามารถพิเศษที่คุณมีทั้งหมด มาพัฒนาสังคมรอบข้างให้มันเกิดความศิวิไลซ์ขึ้นให้มันเรียกว่าเกิดความร่วมมือในการร่วมด้วยช่วยกันตรงนั้นจะดีกว่าไหมคะ ออกมาเถอะค่ะคนเกิดวันอาทิตย์ออกมาร่วมกันช่วยกันนะคะพัฒนาสังคมพัฒนากับสภาพแวดล้อมแล้วคุณจะรู้ว่าสังคมข้างนอกสังคมข้างๆคุณมันน่าอยู่แล้วก็เป็นสังคมที่เรียกว่า คุณ ต้องไม่พลาด ค่ะและสำหรับวันนี้แล้วอาจารย์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
วัตถุมงคล หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
ไส้กรอก KLD กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
อัคคีคอฟฟี่ รสชาติความเข้มข้นเผ็ดร้อนของชีวิต ที่คุณ ดื่มได้ สั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ 081 444 9565